สวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วนะครับกับช่อง BBkmm นะครับ วันนี้นะครับผมจะมาเปิดกิจกรรมนะครับเอ่อ นี่เลยครับของ Tekken นะครับทุกคนซึ่งมันเข้ามาหลายวันแล้วนะครับ โดยเราจะต้องปลดล็อกกิจกรรมก่อนนะครับ มันจะมีทั้งหมด กี่เวลอะยี่สิบเวลครับทุกคน ซึ่งในแต่ละเวลมันก็จะล็อกอยู่นะครับ การที่จะปลดล็อกนะครับ ก็คือต้องเสียนี่ครับหกร้อย ยู ซี นะครับ โอเค ผมกดเลยแล้วกันครับพอเราปลดล็อกเสร็จปั๊บก็ไปทำภารกิจครับทุกคน นี่ผมทำไว้แล้วนะครับ บางส่วน คือไม่ค่อยได้เล่นหรอก แต่ถ้าใครเล่นประจำอ่ะมันก็แป๊บเดียวครับ คือตอนนี้ผ่านมา เจ็ดเวลแล้วทุกคน นี่ครับ ก็ทำไปเรื่อยๆ ถ้าสมมติเรารับทั้งหมด นี่ครับ ก็มาถึงสิบห้าเวลครับทุกคน นี่ แล้วก็มีกล่องให้เลือกด้วยทุกคน นอกนั้นก็ ไม่มีอะไรเลย โอเค เดี๋ยวเราไปดูหน่อยครับว่าเราได้อะไรมาบ้าง เราได้กล่องมาด้วยครับทุกคน ซึ่งกล่องก็ มีสองท่าครับ แล้วก็ท่าที่สองครับเป็นปืนครับ โอ้โห ไม่รู้จะเอาอันไหนเลย โอเค เดี๋ยวเราค่อยเลือกกันนะครับ ว่าเราจะเอาท่าไหนครับ เพราะว่ามันจะมีกิจกรรมด้วยครับทุกคน นี่ครับเป็นร้านกิจกรรมนะครับ ซึ่งมันสามารถที่จะเหมือนซื้อได้ทุกคน แล้วก็ นี่เลยครับ มีให้สุ่มด้วยทุกคน ซึ่งก็จะมีชุดครับ นี่เป็นชุดพระเอกเลยมั้ง จินคาซามะนะครับ ผมก็เรียกไม่ถูกเหมือนกัน อันนี้เลย คาซุยะ มิชิมะ คือผม ไม่เคยดูครับเรื่องนี้ มิน่าวิลเลียมนะครับ มา เดี๋ยวเรามาลองกันหน่อยนะครับ ก็สิบครั้งนะครับ ใช้ ยู ซี สามร้อยหกสิบ เออ ไม่ ไม่ถึงกับเยอะนะครับ เฮ้ย ถ้าเราเปิดครบ อือ เปิดครบ ร้อยห้าสิบ ก็ประมาณ ประมาณ ห้าพัน กว่า ยู ซี ใช่ไหม ก็ได้กล่องเพิ่มอีกด้วยทุกคน เพราะว่า ตอนลำดับ เอ่อ เวล ยี่สิบ มันก็มีให้เลือกนะครับ ก็ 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 ก็ถือว่า โอเคอยู่ทุกคน เฮ้ย อันนี้คืออะไรอะ ส่วนลดเหรอ เรามีส่วนลดด้วยครับ อุ้ย เข้าถึงแบบนี้เลยเหรอ โอ้โห ทุกคน มัน ไม่มีให้ลุ้นเลย กล่องที่ยี่สิบผ่านไปครับ กล่องนี้ สามสิบครับทุกคน อะไร สี่สิบ ห้าสิบ โอ้โห เอา เอา เอาสิบกล่อง เฮ้ย ห้าสิบกล่อง โอ้โห เอาเรื่องนะ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ ดูก่อน ของ ของ เราซื้อของเราได้อะไรวะ อ๋อ ลอง ลองซื้อ ซื้อหน่อยแล้วกัน ผมก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรทุกคน ก็ อ๋อ เป็นส่วนลดทุกคน อ๋อ โอเค เอา ไปกี่กล่องแล้ว เก้าสิบแล้วทุกคน โอ้ เปลือง ร้อยกล่องครับ ร้อยสิบ รับก่อน มา ทีละกล่องทุกคน ทีละกล่อง ขอท่าก่อน ขอท่าปู อือหือ โอ้โห เฮ้ยทุกคน เอาเรื่องว่ะ ผมบอก ผมบอกเลยนะ เกลือ เอาจริง ผมบอกเลยนะ เกลือครับ โอเค ผมขออีก สิบกล่องแล้วกัน อือหือ อีกที นี่ ได้มาหนึ่งตัว โอเค โอ้โห หมดเยอะอะทุกคน ผมว่าหมดเยอะไป ใช่ปะโอ้โห เอาเรื่องว่ะ โอเคครับ ก็ได้มาตัวหนึ่งทุกคน โอ้โห ผมบอกเลยครับว่าหนัก หมดเยอะทุกคน ก็สุ่มไปประมาณ ร้อยสามสิบกล่องทุกคน โอ้โห เอาเรื่องนะ แล้วก็ช่วงนี้มีคืนกำไรด้วยครับ นี่ครับ <laughs> ก็อย่าลืมมากดรับด้วยนะทุกคน นี่ครับรางวัลปลอบใจทุกคน ส่วนโบนัส ยู ซี จะเข้าเมื่อไหร่ก็ ผมว่าก็ มัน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 บอกยากนะครับ แต่จริงๆมันก็น่าจะไม่นานแล้ว ใกล้จะมาแล้วครับ แต่เอาเข้าจริงแล้วแต่ พับจี เลย เพราะว่า พับจี จะมาก็ได้ไม่มาก็ได้ก็คือ แล้วแต่เขาเลยครับ เดี๋ยวมาดูก่อนนะครับ วันนี้ได้อะไรมา นี่เลยครับ อือหือ เท่ปะ เอาเรื่องนะ ตัวโคตรใหญ่ทุกคนก็ แล้วแต่คนชอบแล้วกันครับ เพื่อน สุ่มกันบ้างยังครับ หรือว่าทำภารกิจจบกันไปแล้วนะครับ เพราะว่ามันจะให้เลือกได้หนึ่งตัวไหมทุกคน เพื่อนเลือกตัวไหนกันบ้างครับ ก็มาแชร์กันด้วยนะครับ เพราะอะไรนะครับทำไมเลือกนะครับ ส่วนตัวผมก็ชอบพระเอกเหมือนกันนะครับ ก็เท่ดีทุกคน ก็เดี๋ยวถึงเวลยี่สิบครับ เดี๋ยวค่อยมาเลือกกันอีกทีนะครับ ก็วันนี้นะครับ ผมต้อง ขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วถ้าใครจะเติม ยู ซี ก็กดลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ หรือว่า search ในเพจก็ได้นะครับ BBkmm นะครับ ยู ซี ราคาถูกปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับผม
Take the ship and be the captain, head on out and don't look back, yeah. I will always live my life till it's over, and I will not forgive Who hold me down. And I will never give up, I'm moving forward. And I will never miss my chance, take it now.
สำหรับใครนะครับที่กำลังหาร้านเติม uc ราคาถูกปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ขอแนะนำเพจเติม uc by Admin Export นะครับ เพียงแค่ใช้ ไอ ดี ตัวละครแล้วก็ชื่อตัวละครนะครับ ก็สามารถเติมได้เลยนะครับ โปรโมชั่นนะครับ ตามนี้เลยนะครับ เติมถูกเติมเร็วปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะครับผม